เขาก็โทรมาบอกว่า ถูกใจจริงๆวัตถุมงคล ปราบเซียน เวอร์ชั่น 2 ของอาจารย์ต่อที่ข้ามน้ำข้ามทะเลไปปลุกเสกที่ฮ่องกงเนี่ย เขาถูกลอตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่ถูก2ตัวล่าง ถูก3ตัวบนตรงๆคือปราบเซียน เวอร์ชั่น 2 สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกับเพื่อนๆนะฮะใน คลิปของวัตถุมงคล ธาตุกายสิทธิ์ บ้านมนตราครับ ออกตัวนิดนึงนะครับว่า คลิปนี้อาจจะ มีเสียงรบกวนนะฮะ มันเป็นเสียง พัดลมไอเย็นนะฮะแล้วก็ เสียงแอร์ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะในความรู้สึกของผมนะครับ ขอโทษจริงๆนะฮะถ้ามีเสียงรบกวนอย่าว่ากันนะครับ <coughs> และถ้าหากมีไอระหว่างการบันทึกคลิปบันทึกเทปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่า อาการไม่ค่อยดีจริงๆนะครับ คลิปที่แล้วนี่ ผมทำเรื่องราวของคุ้มขุนแผนนะฮะคุ้มขุนแผน ตอนนี้ก็มีพรรคพวกบอกว่า ทำไมผมมอง ไม่ได้มองที่กล้องนะฮะ คือ ไอ้ตอนบันทึกคลิปเนี่ย ผมใช้มือถือ Samsung S23 Ultra ถ่ายนะฮะ มันมีเลนส์อยู่หลายตัวนะฮะมีอยู่5ตัวผมก็ไม่รู้ว่า มันถ่ายกล้องไหนจริงๆนะครับ บางทีก็มองผิดมองถูกไม่รู้ว่าเลนส์ตัวไหนนะครับก็โอเคนะก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพดีนะ เป็นเลนส์ที่คุณภาพดี ก็คลิปนี้เรามาคุยกัน <coughs> คือในสายการทำงานของผมนะฮะก่อนที่จะมาทำหนังสือเกี่ยวกับพวกหนังสือพระทำหนังสือแม่นาคอะไรพวกนี้ฮะ ก็ทำสายข่าวอาชญากรรมมาก่อนนะฮะ ด้วยเหตุนี้ทำให้ผม ต้องใช้คำว่ามีความคุ้นเคยกับ คนที่มี สตุ้งสตังพอสมควร นักธุรกิจพวกไฮโซเนี่ย เยอะนะฮะเยอะ ลึกๆของพวกไฮโซพวกที่มีธุรกิจพวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วครับ พวกนี้เล่น การพนันนะครับบอกเลยครับ เล่นการพนัน เข้าบ่อนนะฮะเข้าบ่อนไม่ต้องโลกสวยเรื่องจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่า เงินที่เรา หาเลี้ยงชีพบางทีเนี่ยเงินเดือนมันไม่พอนะฮะ เราต้องใช้วิธีเสี่ยงโชค เอาเรื่องของโชคลาภเข้ามาช่วย แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะ สมหวังนะครับ บางคนเนี่ย เบี้ยน้อยหอยน้อยเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ไปเสี่ยงโชคเนี่ยหายวับไปกับตาเลยนะครับ ก็ต้องวิเคราะห์นิดนึง มันมีตัวช่วยนะฮะตัวช่วยที่เกิดขึ้นมาแล้วว่าหลังจากที่ ลอตเตอรี่ออกมาแล้ว2วันนะฮะ ผมได้รับโทรศัพท์ ที่พรรคพวกเพื่อนฝูงรู้จักกันนะฮะแล้วก็แฟนคลับของช่องเจ้าพระยาชาแนลเนี่ยบางทีเขามีเบอร์ผม เคยลงไว้เขาก็โทรมาบอกว่า ถูกใจจริงๆวัตถุมงคล ปราบเซียน เวอร์ชั่น 2ของอาจารย์ต่อที่ข้ามน้ำข้ามทะเลไปปลุกเสกที่ฮ่องกงเนี่ย เขาถูกลอตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่ถูก2ตัวล่าง ถูก3ตัวบนตรงๆคือปราบเซียน เวอร์ชั่น 2ที่จริงแล้วผมก็ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะที่พูดถึงเรื่องหวยใต้ดินคือ3ตัวบนเนี่ยมันหวยใต้ดินจริงๆนะครับ ก็ปกตินะผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันมีโอกาสถูกรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5รางวัลเลขท้ายรางวัลเลขหน้าเนี่ย โอกาสถูกรางวัลถูกหลายประตูเนี่ยมันมากกว่าหวยใต้ดินแต่ว่าเงินรางวัลมันน้อยนะฮะ เพราะว่าหลายคนเนี่ย หลายท่านเนี่ยบอกเลยว่า มันถูกหนักอะนะฮะบาทละ400เนี่ยนะฮะคือหวยใต้ดินเนี่ยไม่ธรรมดาและถูก3ตัวตรงคือ605เนี่ยหลังจากบูชาวัตถุมงคลคือธาตุกายสิทธิ์เวอร์ชั่น 2ของบ้านมนตรา วัตถุมงคลเนี่ยผมบอกไว้นิดนึงนะฮะว่าบางทีเนี่ยมีคนถามผมบอกว่าทำไมท่านอาจารย์ต่อไม่เอาสินแสของฮ่องกงที่ทำพิธีมาโชว์หน้าตากันหน่อย อาจารย์ต่อส่งรูปให้ผมดูแล้วนะครับว่าตอนทำพิธีเนี่ยเป็นยังไงปลุกเสกยังไงมีรูปรายละเอียดเยอะนะประมาณ 40-50 รูป แต่ ด้วยลิขสิทธิ์นะฮะในการเผยแพร่ เขาอนุญาตให้อาจารย์ต่อเนี่ยเป็นเพื่อนเขาเนี่ยเผยแพร่ทางเพจเขาได้ แต่สำหรับแม่นาคเขาไม่อนุญาตนะฮะเขาไม่อนุญาตแม้ว่าเขาจะไม่บอกตรงๆแต่โดยมารยาทในการทำสื่อเนี่ย คนที่เขาไม่อนุญาตให้เราเนี่ยเราออกมาเผยแพร่เนี่ยเขาฟ้องค่าเสียหายเนี่ย จ่ายหนักนะฮะผมจึงไม่เสี่ยง ผมบอกอาจารย์ต่อว่าผมขอไม่เสี่ยงตรงนี้นะครับเพราะว่าวัตถุมงคลอะไรก็ตามเนี่ยมันมีพิธีปลุกเสกเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆแต่เงื่อนไขกติกาว่า จะต้องมีใบอนุญาตว่าเผยแพร่ในแม่นาคได้เจาะจงมานะต้องแม่นาคเท่านั้นนะฮะ ไอ้เรื่องกฎหมาย เกี่ยวกับเอารูปภาพ มาลงเนี่ย ในต่างประเทศนี่ผมถือว่าบทลงโทษนี่ค่อนข้างหนักนะครับหนัก ไม่เสี่ยงดีกว่า นะครับก็ยืนยันตกลงกับอาจารย์ต่อว่า อย่าเอาเขามาลงเลยนะฮะมันไม่ดีหรอกเขาอุตส่าห์ มีน้ำจิตน้ำใจ ทำวิธีปลุกเสกให้เราแล้ว ยังมีปัญหากันตรงนี้ อาจารย์ต่อก็เห็นด้วย ดังนั้นในเพจของอาจารย์ต่อเนี่ยจึงไม่มีรูปแต่ยืนยันนะว่ามีพิธีปลุกเสกจริงๆเอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจ อนาคตข้างหน้า มันจะได้กอดคอเดินกันไปอย่างมิตรเอางี้ดีกว่านะครับ รู้กันนะฮะรู้กัน ก็ สบายใจได้นะว่า1วัตถุมงคลเว่อร์ชั่น 2ของท่านอาจารย์ต่อบ้านมนตาซึ่งทุกรายการเนี่ยกล่องใหญ่ๆนะฮะมีพิธีปลุกเสกกัน ถูกต้องนะฮะโดยสินแสดังแต่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยพิธีกรรมหรือว่า ใบหน้าของสินแสดังท่านนั้นได้นะฮะ เพราะเนื่องจากลิขสิทธิ์เป็นสิทธิส่วนบุคคล เผยแพร่นี่ ฟ้องร้องหลักล้านไม่เสี่ยงตรงกันเข้าใจนะ เข้าใจตรงกันว่าไม่เสี่ยงนะครับ เอาละครับแต่นี้ก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูง แอบกระซิบถามบอก บ้านเขาเนี่ย พี่น้องค้าขาย จะบูชาวัตถุมงคลอะไรดี ราคา ไม่แรงนัก โอเคครับคลิปนี้จัดให้นะครับเป็นข้าวตอกพระร่วง เดี๋ยวไปดูหน้าตาข้าวตอกพระร่วงกันนะครับ ข้าวตอกพระร่วงเนี่ยฮะถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์นะครับคำว่าธาตุกายสิทธิ์เป็นที่รู้กันนะครับว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีฤทธานุภาพในตัวเองแม้จะไม่ทำพิธีปลุกเสกใดๆก็ตาม ข้าวตอกพระร่วงนี่มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หินข้าวตอกพระร่วง หินข้าวตอกพระร่วงเป็นความเชื่อของคนโบราณว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีฤทธานุภาพเป็นของตัวเอง ข้าวตอกพระร่วงนี่มีลักษณะสี่เหลี่ยมที่มีความแข็งแกร่งนะครับพบมากในบริเวณเขาพระบาทใหญ่ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ตำนานกล่าวว่าเกิดจากวาจาสิทธิ์ของพระร่วงเจ้าซึ่งครองแคว้นสุโขทัยขณะที่พระองค์ทรงออกบวชอยู่นั้นท่านบวชที่วัดเขาพระบาทใหญ่ ในวันตักบาตรเทโว เมื่อพระองค์ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยข้าวก้นบาตรที่เหลือพระองค์ได้โปรยลงบนลานวัดจากนั้นก็ได้อธิษฐานว่าข้าวตอกดอกไม้ที่ท่านโปรยเนี่ยขอให้เป็นหินชนิดหนึ่ง ซึ่งหินนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ คือจากข้าวตอกกลายเป็นก้อนหินในบัดดล ฤทธานุภาพนี้มีความเชื่อกันว่าเป็นหินที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ แต่มี ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า คนที่จะเป็นเจ้าของครอบครองข้าวตอกพระร่วงได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนา ฤทธานุภาพ 3 2 1ฤทธานุภาพ 3 2 1ฤทธานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของข้าวตอกพระร่วง ใครก็ตามนะครับที่ครอบครองข้าวตอกพระร่วงเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงาน รวมทั้ง ความสุขภายในครอบครัว หากท่านมีความศรัทธาและต้องการบูชาข้าวตอกพระร่วงนี้ ท่านสามารถติดต่อท่านอาจารย์ต่อบ้านมนตราและศูนย์รวมธาตุกายสิทธิ์ ทุกสาขานะครับ สาขาแรกนะครับเป็นสาขาใหญ่ของบ้านมนตรานี้อยู่ลาดพร้าว 34 แฟนคลับของท่านอาจารย์ต่อนะฮะลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์ต่อแล้วก็ของนิตยสารแม่นาคเนี่ย มีความเชื่อและมีความศรัทธาว่าพิธีสาวน้ำตาเทียนเนี่ยเป็นพิธีมหามงคล พิธีหนึ่งซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมีคนทำพิธีได้น้อยมากพิธีเนี้ยแต่ท่านอาจารย์ต่อเนี่ยฮะไปร่ำเรียนวิชาสาวน้ำตาเทียนมานะครับจากพระเกจิดังที่จังหวัดกาญจนบุรี พิธีสาวน้ำตาเทียนนะถ้าหากว่าใครได้ทำ เข้าทำพิธีเนี่ยจะทำให้ดวงชะตาของตัวเองนั้นสูงนะฮะสูง คือในเมื่ออธิษฐานจิตแล้วสาวน้ำตาเทียนขึ้นมาเนี่ยสูงเท่าไหร่ดวงชะตาวาสนาของตัวเองสูงเท่านั้น แน่นอนนะครับปัจจุบันนี้หายากมากๆนะฮะ มีท่านอาจารย์ต่อคนหนึ่งที่ผมเห็นว่าทำได้แล้วก็ทำได้ในราคาที่ถือว่าลูกศิษย์เนี่ยเอื้อมถึงคือเป็นแค่ครูค่าครูเท่านั้น เพื่อนๆต้องการอยากจะให้ท่านอาจารย์ต่อไปทำพิธีเนี่ยไปที่บ้านมนตราสาขาลาดพร้าว 34 นะครับ ไปตั้งแต่เวลาวันอาทิตย์นะฮะขอเน้นว่าวันอาทิตย์คือ 3 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงนะครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะ ติดต่อท่านอาจารย์ต่อล่วงหน้าที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 098 262 9590 098 262 9590 นะครับ โทรไปก่อนนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับสาขาของบ้านมนตราเนี่ยมีด้วยกันหลายสาขานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละสาขานี้มีที่ไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวภาพจะขึ้นมาแต่ เบอร์โทรศัพท์ที่ผมพูดใน YouTube เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับ ภาพที่ขึ้นมา เรามาเริ่มต้นจากสาขาขอนแก่นเลยนะครับที่อาจารย์สายลุงเป็นคนดูแลอยู่บ้านมนตราสาขาขอนแก่นหมายเลขโทรศัพท์ของท่านอาจารย์สายลุงนะครับ 065 924 2138 065 924 2138 อีกเบอร์หนึ่งครับเป็นของท่านอาจารย์กิ่งนะครับ 063 092 5195 063 092 5195 ชัดเจนนะครับเป็นของอาจารย์กิ่ง ตอนนี้ไปที่สาขาแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรีครับ เป็นเบอร์ของอาจารย์นัทนะครับมีด้วยกันถึง2เบอร์ด้วยกันนะฮะอาจารย์นัทนี่ เบอร์แรกของอาจารย์นัทคือ 097 327 8515 097 327 8515 อีกเบอร์หนึ่งของอาจารย์นัท 95 719 1423 095 719 1423 อีกเบอร์นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ของอาจารย์อุ้ยนะน้องอาจารย์อุ้ยนี่ คนที่ทำเนี่ยเขาขึ้น ไตเติ้ลผิดไปนะฮะ ขึ้นชาร์ตผิดไปว่าไปอยู่ที่สาขากบินบุรี จริงๆแล้วอาจารย์อุ้ยหรือน้องอุ้ยเนี่ยอยู่ที่สาขานนทบุรี เอาเบอร์โทรศัพท์ของน้องอุ้ยไปอาจารย์อุ้ยไป 099 145 7915 7951 ครับ 099 149 7951 น้องอุ้ยสาขาชลบุรีนะฮะ ตอนนี้ไปสาขากบินบุรีครับอาจารย์เปียกขุนแผนนะฮะ อาจารย์เปียกขุนแผนนี่หมายเลขโทรศัพท์ 062 624 7459 อาจารย์เปียกกบินบุรี 062 624 7459 นะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ วัตถุมงคลทุกรายการที่เป็นของท่านอาจารย์ต่อบ้านมนตรานะฮะนิตยสารแม่นาคนี่ยืนยันว่า เป็นธาตุกายสิทธิ์ของแท้และมีพิธีปลุกเสกถ้ามีการปลุกเสกจะเป็นปลุกเสกโดยอาจารย์ในประเทศไทยที่มีวิชาอาคมเป็นของจริงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าไป ทำพิธีปลุกเสกที่ฮ่องกง แน่นอนเลยเป็นสินแสดังระดับฮ่องกงนะครับ ภาพถ่ายนี้ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยท่านได้ เนื่องจากมีลิขสิทธิ์ของ การครอบครอง การเผยแพร่สื่อนะครับยิ่งสื่อของเราเนี่ยขึ้นตรงกับสันติบาล ชัดเจนครับชัดเจนมากๆเลยโดนถ้าฟ้องนี่เจอเต็มๆนะฮะเพื่อนๆยังไงก็ นึกว่าให้ผมเนี่ยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างสบายดีกว่านะฮะเป็นคดีความนี่ไม่เอาจริงๆนะครับเอาละครับ ตามสไตล์ของสายมูบวกสายบุญ ของคนชื่อชาติเจ้าพระยาครับ พาไปเที่ยวสถานที่ซึ่งถือว่าเป็นตำนาน หลายคนที่ไป บางแสน อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ต้องรู้จักเป็นอย่างดี นั่นก็คือ ศาลเจ้าแม่เขาสามมุก เรื่องราวของศาลเจ้าแม่เขาสามมุกเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลยนะฮะ เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับ ที่พบรักกันโดยบังเอิญ เนื่องจากฝ่ายหญิง ชื่อมุกนะฮะเป็น หญิงสาวหน้าตาสวย แต่อาภัพคือเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่มีฐานะค่อนข้างจะยากจน ส่วนฝ่ายชาย ชื่อแสน แสนนี่เป็นลูกกำพร้านะฮะต้องมาอยู่กับพ่อเลี้ยงซึ่งมีชื่อว่า กำนันบ่าย กำนันบ่ายนี่เป็นคนที่ ถือว่าเป็น คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะฮะ คิดว่าตัวเองเนี่ย จะต้องมี สิ่งรอบตัวดีกว่าคนอื่นทุกอย่างนี่คือความคิดของกำนันบ่าย ฉะนั้นแสนเนี่ย จึงค่อนข้างจะใช้ชีวิตเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปค่อนข้างลำบาก สถานที่ซึ่งหญิงสาวที่ชื่อมุกเนี่ยฮะตอนเย็นๆนะครับจะมานั่งดูพวกเด็กๆเล่นว่าวกันก็คือบริเวณชายทะเลซึ่งปัจจุบันก็คือหาดบางแสนนั่นเองครับ ริมทะเลเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าลมมันจะพัดแรงนะฮะพัดตึงเลยนะลมเย็นนั่งเพลินนะฮะ มุกก็นั่งดูเด็กๆเล่นว่าวกันนะครับ มีว่าวตัวหนึ่งลอยมานะฮะลอยมาแล้วตกตรงหน้ามุก โดยบังเอิญเป็นเรื่องของความบังเอิญแบบที่เรียกว่าทำให้ชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเปลี่ยนไป มุกก็หยิบว่าวตัวนั้นมาปรากฏว่าที่หลังว่าวตัวนั้นเขียนชื่อว่า แสนนะครับ ขณะที่มุกกำลังมองว่าว และพบว่าเป็นว่าวที่มีความสวยงาม ก็คือว่าเป็นช่างที่มีฝีมือในการทำว่าวนะฮะ มีผู้ชายรูปงามคนหนึ่งมาปรากฏตัวแล้วบอกว่า ขอว่าวตัวนั้นเพราะเป็นว่าวของตัวของเขาเองนะครับ แล้วพร้อมกับนำตัวว่าเขานี้ชื่อแสนนะครับ เมื่อมุก มองไปที่หลังว่าวเห็นชื่อแสนปรากฏ มุกก็เชื่อว่าว่าวตัวนี้เป็นของแสนจริงๆก็ส่งคืนให้นะครับ สายตาคนทั้งสองเนี่ยมาประสบกันมันก็เหมือนกับว่ามีอดีตชาติที่ตรงกันนะครับ แต่หารู้ไหมว่าไอ้บุพเพสันนิวาสอดีตชาติที่บอกว่า ในเวลานั้นหนุ่มสาวมีความสุขที่ได้สบตากันนะ อีกไม่ช้าไม่นานมันจะนำความวิปโยคมาให้ จากความรักของคนทั้งสองโดยที่ พบกันบริเวณ ชายทะเลทุกเย็นนะฮะทุกเย็น แสนเนี่ยถอดแหวน ให้มุกใส่ไว้ เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์เตือนว่า ฉันมั่นเธอแล้วนะ เธออย่ามีชายใดนะ หญิงสาวก็รับแหวนวงนั้นแล้วก็ใส่ไว้ที่ นิ้วนาง แสนเอาเรื่องความรักของเขากับสาวชาวบ้านไปเล่าให้กำนันบ่ายฟัง สิ่งที่กำนันบ่าย พูดใส่แสนก็คือ จะมีเมียทั้งทีอย่าเลือกเอาชาวบ้านมาเพราะทำให้ตัวของกำนันบ่ายเสียหน้าเสียตา ถ้าจะมีเมียเดี๋ยวกำนันบ่ายหาให้ แสนนี่ถึงกับอึ้งเลยฮะเพราะไม่คิดว่าจะได้รับฟังคำพูดที่ สะเทือนจิตใจถึงขนาดนี้ จากนั้น กำนันบ่าย ก็บอกว่า หาหญิงที่จะเป็นเมียแสนให้เรียบร้อยแล้วนะ พิธีแต่งงานจะเริ่มภายในอาทิตย์หน้า แสนนี่สะอื้นเลย เอาเรื่องราวทั้งหมดไปบอกกับมุก หญิงสาวที่ตัวเองรัก มุกถึงกับอึ้งเพราะไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดประโยคที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต แสนหันหลังกลับ โดยไม่หันมามองหน้ามุก ถ้าหันมาสักนิดหนึ่งแสนจะเห็นว่าหญิงสาวที่ตัวเองรักนั้น กำลังก้มหน้าร้องไห้ มุกเสียใจครับเสียใจมากๆที่ไม่คิดว่าความรัก จะลงเอยด้วยแบบนี้ เมื่อถึงวันแต่งงาน แสนรับน้ำสังจากญาติผู้ใหญ่คนแล้วคนเล่าโดยที่เขาไม่เงยหน้าขึ้นมามองเลย จนกระทั่ง มีมือน้อยๆของหญิงสาวคนหนึ่ง ลดน้ำสังให้แสน แสนมองไปที่นิ้วมือของหญิงสาวคนนั้น มันเป็นแหวนที่แสนใส่ให้กับสาวคนที่ชื่อมุก ซึ่งแสนรัก แสนเงยหน้ามาครับสบตากับมุก ทันทีนั้น มุก วาง ที่ใส่น้ำสังพร้อมกับวิ่งออกไป ตรงไปที่ บริเวณหน้าผา จากนั้นตัดสินใจกระโดด ฆ่าตัวตาย แสนวิ่งตามไปติดๆครับ แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้นคือ กระโดดหน้าผาตายตามมุกนะครับ คนทั้งสองเนี่ยจบชีวิต ในสภาพร่างไร้วิญญาณเนี่ยเคียงคู่กัน จริงๆแล้ววิญญาณของคนทั้งสองนะครับ ก้าวเดินไปพร้อมๆกัน ไปสู่ ภพหน้า เป็นภพที่ความรัก สมปรารถนา ในเวลาต่อมาครับ สถานที่ซึ่งแสนกับมุกจบชีวิต ชาวบ้านตั้งชื่อว่า หาด บางแสน และบริเวณนั้นมีชื่อว่าเขาสามมุก สามมุกก็คือ เป็นคนที่แสนเดิมเนี่ย แสนกับมุกนะ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น เขาสามมุกนะครับชื่อเดิมคือเขาแสนมุกคือแสนกับมุกนั่นเอง เมื่อการเวลาเปลี่ยนไปชื่อก็เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็มีคนเห็น วิญญาณของแสนและมุกเนี่ยเคียงข้างกันบริเวณจุดนั้น ด้วยเหตุนี้เองชาวบ้านจึงพร้อมใจกันตั้งศาลขึ้นมาบริเวณที่มุกกระโดดลงมาคือ สามมุก จากศาลเล็กๆคนที่กราบไหว้ อธิษฐานจิตขอในเรื่องความรักและสมหวัง สร้างศาลใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนกระทั่งปัจจุบันเป็นศาลที่มีขนาดใหญ่โตและสวยงาม นะครับ คนที่มีความต้องการให้ความรักสมปรารถนา มากราบไหว้อธิษฐานจิต กับ เจ้าแม่สามมุก หลายคนประสบความสำเร็จ หลายคนสมหวังในเรื่องของความรัก ที่บอกว่าประสบความสำเร็จคือบางคนขอเรื่องหน้าที่การงานนะครับขอเรื่องหน้าที่การงานการค้าขาย เพราะมีความเชื่อกันว่ามุกเนี่ยมีอาชีพค้าขายนะครับเพราะฉะนั้น พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายเนี่ยจึงมากราบไหว้ขอให้มุกช่วยเรื่องการค้าขาย รวมทั้งบางคนบอกว่าต้องการให้ความรักเนี่ยอย่าจบลงด้วยความเศร้าอย่างมุกกับแสนก็อธิษฐานจิต ความเจ็บปวดของความรักที่ผิดหวังเนี่ย มุกหรือเจ้าแม่มุกเนี่ยจึงไม่ทำให้คนที่มีอธิษฐานขอเนี่ยผิดหวัง ทุกคนต่างสมหวัง เป็นความศักดิ์สิทธิ์ แม้จะบอกว่าเป็นความเชื่อแต่เป็นความเชื่อที่มีกันมาเป็นร้อยปี สิ่งหนึ่งที่คนที่ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บน เขาเจ้าแม่สามมุกก็คือ บางคนเนี่ยมีความเชื่อกันว่า แสนเนี่ย ชอบว่าว บริเวณ ศาลเจ้าแม่เขาสามมุก มีการขายว่าวนะฮะขายว่าวตัวไม่กี่บาทนะตัว20 บาทนะฮะ ให้คนที่ไปกราบไหว้อธิษฐานขอพรเนี่ย เอาว่าวไป ถวายให้ดวงวิญญาณของแสนนะครับชายหนุ่มผู้น่าสงสารในเรื่องของความรัก หากท่านมีโอกาสไปนะครับ บางแสน ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับชลบุรีแค่นี้เอง ไปกราบขอพรขอความเป็นสิริมงคล เจ้าแม่เขาสามมุกนะครับขอให้ความรักสมปรารถนาขอให้หน้าที่การค้าเจริญรุ่งเรือง อธิษฐานจิตกับเจ้าแม่สามมุก แล้วท่านจะพบว่าทำไมสายมูจำนวนไม่น้อย จึงมีความเชื่อและมีความศรัทธาในดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่เขาสามมุกที่ผ่านพ้นมาเป็นร้อยๆปีแต่ความเข้มขลัง ก็ยังคงอยู่ ตราบจนทุกวันนี้ นิตยสารแม่นาคครับแล้วก็ชาติเจ้าพระยายังไงต้องขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเจ้าพระยาชาแนลมาโดยตลอด แล้วก็รวมทั้งนิตยสารแม่นาคนะครับที่ขายในราคา40 บาททั้งที่ต้นทุนเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่55 บาทแต่เรายังยืน40 บาทเพราะเราไม่ซ้ำเติมผู้อ่าน เป็นนิตยสารที่มี ยอดขายมากที่สุดมีขายในต่างประเทศ กระดาษของหนังสือแม่นาคคุณภาพดีที่สุด หน้าสีมากที่สุด หน้าขาวดำมากที่สุด และ เลขปลดหนี้เข้าทุกงวดนะครับ โอเคนะครับ วัตถุมงคล เป็นตัวช่วยในเรื่องของการเสี่ยงโชคทุกชนิด มีคนถามว่า ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะจากคำถามที่หลายคนถามผมว่า ปราบเซียน เว่อร์ชั่น 2เนี่ย สามารถเอาไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคได้ไหม นั่นแหละครับเป๊ะเลยฮะสมความปรารถนามาเป็นจำนวนมากมายมหาศาล เฉพาะสายที่โทรเข้ามาหาผมเนี่ยเป็นสิบสิบสายนะครับ บอกว่าขอบคุณหนังสือแม่นาคที่แนะนำปราบเซียนมาให้กับ แฟนๆหนังสือแม่นาครวมทั้งช่องของเจ้าพระยาชาแนล โอเคนะครับอาจารย์ฆราวาส ที่ดีนะฮะผมย้ำว่าที่ดีนะฮะ จะต้องมองเห็นปัญหาของลูกศิษย์มากกว่าจำนวนเงินที่ตัวเองจะได้รับจากลูกศิษย์กอบโกยลูกศิษย์มากเท่าไหร่ ผมถือว่าเป็นอาจารย์ฆราวาสที่ไม่สมควรจะเป็นอาจารย์ แต่นั่นไม่ใช่คนชื่ออาจารย์ต่อ แห่งบ้านมนตราครับนิตยสารแม่นาครับประกันว่าคนคนนี้เป็นอาจารย์ฆราวาสที่มีหัวใจคุณธรรมอย่างแท้จริง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ กราบขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ